เทศกาลโคมไฟ เป็นเทศกาลเก่าแก่ของจีน มีการสืบทอดต่อกันมามากกว่า 2,000 ปี จัดขึ้นทุกวันที่ 15 ในเดือนแรกของปฏิทินจันทรคติ คือคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นครั้งแรกของปี และถือว่าเป็นเทศกาลสุดท้ายที่เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีน สำหรับตำนานของเทศกาลนี้เกี่ยวข้องกับสาวใช้ที่ชื่อหยวนเซียว ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ตงฟางซั่วคือขุนนางคนโปรดของกษัตริย์ฮั่นหวู่ตี้ ในฤดูหนาวปีหนึ่ง เขาได้เดินไปในสวนและได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ และกำลังจะโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย ตงฟางซั่วจึงได้ห้ามเธอไว้และถามว่าทำไมจึงคิดฆ่าตัวตาย เธอบอกว่าเธอชื่อหยวนเซียว เป็นสาวใช้ในวัง และตั้งแต่เธอมาทำงานในวัง เธอก็ไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมครอบครัวเลย ถ้าเธอไม่มีโอกาสได้แสดงความกตัญญูต่อครอบครัว เธอก็ขอตายซะดีกว่า ตงฟางสัญญากับเธอว่าจะหาวิธีทำให้เธอได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวให้ได้ ตงฟางจึงแอบออกจากวัง และไปตั้งโต๊ะทำนายดวงชะตาบนถนน จากปากต่อปากทำให้ประชาชนต่างมาให้เขาทำนายกันมากมาย แต่ทุกคนก็ได้คำทำนายเดียวกัน คือจะเกิดไฟหายนะในวันที่ 15 ของเดือนแรกในปฏิทินจันทรคติ ข่าวลือแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างกังวลเกี่ยวกับคำทำนาย และขอให้ตงฟางช่วย ตงฟางจึงบอกว่าในวันที่ 15 เทพเจ้าแห่งไฟจะส่งนางฟ้าชุดแดงขี่ม้าดำลงมาเผาเมือง ข้าจะมอบสารนี้ให้กับเจ้า และพวกเจ้าก็ควรนำมันไปให้กษัตริย์คิดหาทางออก ประชาชนจึงนำเข้าไปในวังและนำสารนี้ถวายกษัตริย์ กษัตริย์ฮั่นหวู่ตี้ตกใจมาก จึงขอคำแนะนำจากตงฟางว่าควรทำอย่างไรดี ตงฟางบอกว่าเทพเจ้าแห่งไฟชอบกินทังหยวน หยวนเซียวควรจะทำทังหยวนในวันที่ 15 และกษัตริย์ควรจะต้องสั่งให้ทุกบ้านทำทังหยวนเพื่อบูชาแก่เทพเจ้าแห่งไฟในวันนั้นด้วย และในเวลาเดียวกันทุกบ้านควรจะต้องแขวนโคมไฟสีแดงและจุดประทัด จากการกระทำเหล่านี้สามารถทำให้ทุกคนรอดจากไฟไหม้ได้
กษัตริย์ฮั่นหวู่ตี้พอใจกับแผนการนี้ โคมไฟถูกประดับไปทั่วเมืองในคืนวันที่ 15 ประชาชนเดินไปตามถนน เสียงประทัดดังไปทั่ว มันดูราวกับว่าในเมืองถูกไฟเผา พ่อแม่ของหยวนเซียวเข้ามาในวังเพื่อดูการตกแต่งโคมไฟ จึงทำให้ได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง กษัตริย์ฮั่นหวู่ตี้ได้สั่งให้ประชาชนควรจะต้องทำแบบนี้ทุกๆปี และนับตั้งแต่นั้นมาที่หยวนเซียวได้ทำขนมทังหยวน ประชาชนก็เลยต่างพากันเรียกเทศกาลนี้ว่า เทศกาลหยวนเซียว เทศกาลโคมไฟ เป็นการรวมตัวกันของครอบครัวเพื่อการทำกิจกรรมร่วมกัน มีการทำอาหารประจำเทศกาล เป็นบัวลอย โดยทำจากแป้งข้าวเจ้า ข้างในมีไส้ปั้นเป็นลูกกลมๆ แล้วนำไปต้มหรือนำไปทอด ทั้งนี้เชื่อกันว่าถ้าใครที่ได้กินขนมนี้ก่อนออกไปชมโคมไฟ จะทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข และได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันนั่นเอง นอกจากการชมโคมไฟและทานบัวลอยแล้ว เทศกาลโคมไฟยังมีกิจกรรมการละเล่นต่างๆ เช่น จุดพลุและประทัด เชิดสิงโต แห่มังกร การทายปริศนาโคมไฟเป็นต้น โดยการทายปริศนาโคมไฟ คือ การที่เจ้าของบ้านมักจะเขียนปริศนาติดไว้บนโคมไฟที่ประดับไว้หน้าบ้าน โดยมีธรรมเนียมปฏิบัติว่า หากมีผู้สามารถทายปริศนาได้ถูกต้อง เจ้าของบ้านที่แขวนโคมไฟปริศนา จะเชิญผู้นั้นเข้าไปดื่มน้ำชาภายในบ้าน เพื่อเป็นเกียรติและมอบของบางอย่างให้เป็นรางวัล นอกจากนี้ เทศกาลโคมไฟยังถือเป็นเทศกาลแห่งคู่รักอีกด้วย เนื่องจากในอดีต สตรีส่วนใหญ่จะเก็บตัวอยู่แต่ในเรือน ไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมนอกบ้าน แต่ในเทศกาลนี้จะได้มีโอกาสออกมาชมการประดับโคมไฟ เล่นทายปริศนา ทำให้หนุ่มสาวทั้งหลายมีโอกาสมองหาและเลือกคู่ครองในอนาคตของตนได้
Yuánxiao jié เทศกาลโคมไฟ 汤圆 บัวลอย 烟花 พลุไฟ 灯笼 โคมไฟ 舞狮 เชิดสิงโต 爆竹 ประทัด 爱情 ความรัก 耍龙灯 แห่มังกร 月亮 พระจันทร์ 猜字谜 ทายตัวอักษรที่อยู่ในโคมไฟ 节日 เทศกาล 挂 แขวน 吃 กิน